Coming soon.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ เจอได้กันแบบนี้กับน้ำกัญญ์กุลณัชปัญญากิตินันแน่นอนว่าเรามีนัดกันเป็นประจำในรายการ Coming Soon นะคะ สัปดาห์นี้ค่ะบ้านเรามีหนังเข้าฉายพร้อมกันหลายเรื่องกันเลยทีเดียว มีทั้งระทึกขวัญดราม่าโรแมนติกหลายแนวเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเดี๋ยวคุณผู้ชมนะคะจะได้ดูกันอย่างแน่นอนว่ามีเรื่องอะไรบ้าง แต่ว่าตอนนี้ Next Change มารอคุณผู้ชมอยู่แล้วไปดูพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าค่ะ
Coming soon.
เรื่องนี้นะคะโดนเลื่อนฉายมาตั้งแต่เมื่อต้นปีเพราะโควิดระบาดในประเทศจีนค่ะ กับเรื่องราวของภารกิจระดับโลกนำแสดงโดยเฉินหลง ที่จะมารับบทเป็นถังห้วนถิง ที่ทำงานให้กับองค์กรรักษาความปลอดภัยระดับนานาชาติค่ะ เขานะคะต้องนำทีมปฏิบัติการภารกิจสุดหินในการช่วยเหลือลูกสาวนักธุรกิจชาวจีน และต้องหยุดยั้งเหล่าผู้ก่อการร้าย ซึ่งมีชีวิตผู้บริสุทธิ์นับล้านเป็นเดิมพันค่ะ จะบู๊กันมันดุเดือดขนาดไหน เราไปติดตามกันได้นะคะใน Vanguard หน่วยพิทักษ์ฟัดข้ามโลกค่ะ Vanguard หน่วยพิทักษ์ฟัดข้ามโลกนำแสดงโดยแจ็คกี้ชานหยางหยาง และมิยามูชิกำกับการแสดงโดยสแตนลีย์ตง เริ่มฉาย หนึ่ง ตุลาคมนี้ค่ะ
Coming soon.
มาต่อกันที่ New Release ตัวอย่างหนังใหม่สำหรับวันนี้กันนะคะ ไปดูหนังรหัสสายลับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด กันดีกว่า หลังจากที่ได้วันฉายแล้วเป็นเดือนพฤศจิกายนนี้ ก็เลยมีการปล่อยตัวอย่างใหม่ออกมา เพิ่มฉากแอคชั่นปังๆ มาให้แฟนๆ ได้ดูกันค่ะ ซึ่งในภาคนี้นะคะ เราจะได้เห็นแดเนียล เครกในบทบาทของเจมส์บอนด์เป็นครั้งสุดท้ายแล้วแหละค่ะ และภารกิจสุดท้ายของเขาก็คือการช่วยเหลือนักวิทยาศาสตร์ที่ถูกลักพาตัวไปนะคะ ซึ่งจะทิ้งทวนทั้งทีธรรมดาโลกไม่จำแน่นอน แต่จะปังขนาดไหนต้องรอดูกันได้นะคะ ตอนนี้ไปดูตัวอย่างกันก่อนเลยกับ No Time to Die พยัคฆ์ร้ายฝ่าเวลามรณะค่ะ No Time to Die พยัคฆ์ร้ายฝ่าเวลามรณะ นำแสดงโดย Daniel Craig อานาเดอร์อามาส เลอาเซดู และเรมี่มาเล็ก กำกับการแสดงโดยแครีโจจิ ฟุกุนากะ เริ่มฉาย สิบสอง พฤศจิกายนนี้ค่ะ
Coming soon.
มากันที่ช่วง Now Showing กันบ้างนะคะ สัปดาห์นี้มีหนังเข้าเยอะเลยแหละค่ะ อย่างที่น้ำได้บอกไปเมื่อตอนต้นรายการนะคะ เริ่มกันที่เรื่องราวของนิโคลาเทสลา ซึ่งตอนนี้เราอาจจะคุ้นชื่อเทสลาจากรถยนต์ไฟฟ้าไร้คนขับซะมากกว่านะคะ แต่จริงๆแล้วเทสลาคือผู้คิดค้นและพัฒนาทฤษฎีไฟฟ้ากระแสสลับ ที่บางคนอาจจะยังไม่รู้จักสักเท่าไหร่นะคะ หนังเรื่องนี้นี่แหละค่ะ จะพาไปรู้จักกับอัจฉริยะผู้อาภัพคนนี้กันให้มากขึ้น ทั้งเรื่องการงานของเขาช่วงชีวิตตลอดมาในยุคต้นของยุคไฟฟ้า และก็เรื่องราวความรักของเขากันด้วยเลยค่ะ ไปดูกันได้เลยนะคะในเทสลาคนล่าอนาคตค่ะ เทสลาคนล่าอนาคตนำแสดงโดยอีธาน ฮอค อีฟ ฮิลสัน ไคลแมคคลาชแคลน และจิม แกฟฟิแกน กำกับการแสดงโดยมาร์โค อัลโมเรดาฉายแล้ววันนี้ค่ะ ความสำเร็จของแต่ละคนไม่เหมือนกันฉันใด หนทางในการประสบความสำเร็จก็ต่างกันฉันนั้นนะคะ อย่างเรื่องราวของนักร้องดังเฮเลนเรดดี้ที่กว่าเธอจะก้าวขึ้นมาเป็นนักร้องนักแต่งเพลงชื่อดัง ผู้ปลุกกระแสเพื่อนหญิงพลังหญิงในช่วงยุค เจ็ดสิบ นั้น หนทางของเธอก่อนหน้า ก็คือการไปตายเอาดาบหน้าจริงๆค่ะ ทั้งตัวนะคะมีเพียงความสามารถที่ล้นเหลือเท่านั้น และเธอก็ใช้จุดแข็งนี้ของเธอในการสร้างผลงาน จนเพลงที่เธอทั้งแต่งทั้งร้อง กลายเป็นเพลงฮิต และก็มีความสำคัญมากๆด้วยในตอนนั้นค่ะ จะเป็นยังไงไปดูกันได้นะคะใน I am Woman คุณผู้หญิงยืนหนึ่งหัวใจแกร่งค่ะ I am Woman คุณผู้หญิงยืนหนึ่งหัวใจแกร่ง นำแสดงโดยทิลดา คอปเปอร์เพอร์วี เอเวนปีเตอร์ส และแดเนียล แมคโดนัลล์ กำกับการแสดงโดยอันจูมูน ฉายแล้ววันนี้ค่ะ ถ้าเป็นคุณผู้ชมจะทำยังไงคะ หากโลกที่เราอยู่ทุกวันนี้เปลี่ยนไปแบบหน้ามือพลิกไปหลังมือ เมื่อตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าชีวิตของตัวเองนั้นได้เปลี่ยนไปแล้ว คงจะทำตัวไม่ถูกกันใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งจริงๆนะคะพล็อตเรื่องแบบนี้ก็มีความคล้ายกับเรื่อง Yesterday ที่อยู่ๆพระเอกก็กลายเป็นคนดังขึ้นมาซะงั้นนะคะ แต่สลับกันตรงนี้ค่ะ เรื่องนี้พระเอกเป็นนักเขียนคนดังที่หลงตัวเองจนไม่แคร์ความรู้สึกแฟนสาว แล้วต้องกลายเป็นแค่คนธรรมดาโนเนมทำให้เขานั้นเริ่มรู้สึกว่ากำลังสูญเสียอะไรรอบกายไปบ้าง มิหนำซ้ำนะคะแฟนสาวของเขายังกลายเป็นคนดังไปซะอีกด้วย การตามจีบแฟนตัวเองอีกครั้งจึงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเลยค่ะ ซึ่งนางเอกนะคะลงทุนฝึกเปียโนนานถึง ห้า เดือนกันเลยทีเดียว เพื่อถ่ายทำหนังเรื่องนี้ให้สมจริงกับการเป็นนักเปียโนระดับโลกนั่นเองค่ะ ติดตามกันได้นะคะใน Love at Second Sight ค่ะ Love at Second Sight นำแสดงโดยฟรองซัวซีวิล โจเซฟีน จากี และอิดิสคอป กำกับการแสดงโดยอูโกเชแลงฉายแล้ววันนี้ค่ะ เราห่างหายจากหนังวันสิ้นโลกกันมาสักพักหนึ่งเลยนะคะ หลังจากที่ช่วงนี้วงการหนังโดนซอมบี้ยึดครองไปซะส่วนใหญ่ มาคราวนี้ค่ะ ไปดูเรื่องนี้กันกับโลกที่กำลังจะแตกสลายเพราะอุกกาบาตขนาดใหญ่กำลังจะพุ่งชนค่ะ จอห์นหัวหน้าครอบครัวที่พยายามหาทางพาลูกเมียหนีเพื่อความปลอดภัย แต่ทุกอย่างนั้นเกิดขึ้นเร็วมากค่ะ ไหนจะต้องหนีตาย และพวกเขายังต้องพลัดพรากจากกันจากความโกลาหลที่เกิดขึ้นอีกด้วย และพวกเขาจะได้กลับมาเจอกันอีกหรือเปล่า ซึ่งวันนี้นะคะน้ำเอาคลิปสัมภาษณ์พิเศษจากเจอราร์ดบัตเลอร์มาฝากกันด้วยแหละค่ะ ที่เขาจะพูดถึงฉากประทับใจในหนังเรื่องนี้จะเป็นฉากไหนไปดูกันได้นะคะใน Greenland นาทีระทึกวันสิ้นโลกค่ะ
Seek shelter immediately. Seek shelter immediately.
Greenland นาทีระทึกวันสิ้นโลกนำแสดงโดยเจอราร์ดบัตเลอร์ โมเรนาแบคคาริน โรเจอร์เดลฟลอย และสกอตต์เกลน กำกับการแสดงโดยริกโรมันวอนฉายแล้ววันนี้ค่ะ
Coming soon.
มาดู True ไอ ดี Playlist กันบ้างค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะน้ำขอมาในธีมวันสิ้นโลกละกัน ซึ่งใน True ไอ ดี ค่ะก็มีหนังให้เลือกดูกันเยอะแยะเลย แต่น้ำจะขอเลือกมา สาม เรื่องละกันนะคะ จะมีอะไรบ้างไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วย สองพันสิบสอง วันสิ้นโลกหนังปี สองพันเก้า ค่ะ ตอนนั้นนะคะเป็นที่ฮือฮากันมากกับกระแสวันสิ้นโลกค่ะ ซึ่งหนังเรื่องนี้นะคะก็ยกเอาปี สองพันสิบสอง ตามคำทำนายภัยพิบัติทางธรรมชาติ ดินน้ำลมไฟหรือดวงดาว ตามที่ชนเผ่ามายันได้ทำนายเอาไว้ ว่าโลกจะดับสูญวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันสิบสอง ค่ะ เพราะนั้นเป็นวันสุดท้ายที่ปรากฏอยู่ในปฏิทินของชาวมายันนั่นเองค่ะ และมาต่อกันด้วย Geostorm เมคาถล่มโลกปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ เมื่ออยู่ๆโลกก็เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติติดต่อกัน จนเกือบจะเรียกว่าวันสิ้นโลกค่ะ ซึ่งความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับโลกเป็นเพราะระบบดาวเทียมควบคุมภูมิอากาศโลกเกิดความผิดพลาด จึงต้องส่งเจ้าหน้าที่ขึ้นไปจัดการแก้ไขระบบให้ทันการ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินแก้ และก่อนที่โลกทั้งใบจะสูญสิ้นค่ะ และอีกเรื่องก็คือ Maze Runner ทั้ง สาม ภาคเลยนะคะ เมื่อโลกกำลังเผชิญกับภาวะล่มสลาย จึงต้องมีภารกิจการเอาตัวรอดและฟื้นฟูค่ะ ซึ่งภาคแรก The Maze Runner วงกตมฤตยูปี สองพันสิบสี่ เป็นเรื่องราวที่องค์กรวิกเก็ตทำการทดลอง โดยให้จับชายฉกรรจ์วัยรุ่นไปล้างสมอง และให้เข้าไปอยู่ในพื้นที่จำกัดและใช้ชีวิตอยู่ในนั้นค่ะ โดยที่พวกเขานั้นไม่รู้เลยว่าเพื่ออะไรและเพราะอะไรนั่นเองค่ะ
It's a girl.
ต่อด้วยภาค สอง Maze Runner The Scorch Trials สมรภูมิมอดไหม้ปี สองพันสิบห้า ค่ะ หลังจากที่พวกเขาหนีออกมาจากเขาวงกตได้แล้ว ต่อไปก็คือการค้นหาเบื้องหลังขององค์กรนี้ค่ะ ซึ่งพวกเขาจะต้องรับมือกับกองกำลังของ Wicked ที่เหนือกว่ามาก และค้นพบแผนการอันน่าตกใจที่องค์กรนี้วางเอาไว้ค่ะ และนี่ก็คือภาคสุดท้ายค่ะ Maze Runner The Death Kill ไทยมรณะปี สองพันสิบแปด ค่ะ พวกเขากำลังจะต้องเผชิญกับเขาวงกตที่อันตรายที่สุด เพื่อช่วยเพื่อนของพวกเขาค่ะ ซึ่งใครก็ตามที่รอดชีวิตก็จะได้รู้คำตอบทั้งหมดนั่นเอง
It's wiping out the human race. And they think you're worth sacrificing to find a cure.
They'll never stop, so we're gonna stop them.
The last city, Wicked's whole base of operations. It's the lion's den, hermano.
That's where we're going. Three years we spent behind walls trying to break out. Now we're trying to break back in. All right, I get shotgun.
คุณผู้ชมสามารถเข้าไปเลือกดูเลือกหาความบันเทิงเพิ่มเติมกันได้ที่แอปพลิเคชัน True ไอ ดี นะคะ ในนั้นมีความบันเทิงอยู่อีกเพียบ รอคุณผู้ชมอยู่อย่างแน่นอนค่ะ และก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการเราแล้วนะคะ เมื่อ สอง ตอนที่แล้วน้ำเคยถามคำถามจากเรื่องมู่หลานเอาไว้ วันนี้เรามาดูเฉลยกันดีกว่าค่ะ จากคำถามที่น้ำถามเอาไว้ว่าหัวมู่หลานใช้ชื่ออะไรตอนปลอมตัวเป็นผู้ชาย และคำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือหัวจุนนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือรายชื่อผู้โชคดีของเราประจำสัปดาห์นี้นะคะ ขอขอบคุณของรางวัลในครั้งนี้จาก Walt Disney ประเทศไทยด้วยค่ะ และนี่คือทั้งหมดสำหรับวันนี้นะคะ ซึ่งน้ำต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าณวันที่ถ่ายรายการโปรแกรมหนังยังคงเป็นแบบนี้ แต่หลังจากนี้นะคะก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้าง คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามการอัปเดตโปรแกรมหนังเพิ่มเติมกันได้ในรายการ Coming Soon เวลาเดิมดีๆแบบนี้พร้อมกับน้ำเช่นเคยนะคะ เพราะในทุกๆสัปดาห์ค่ะจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆอย่างที่บอกไปนะคะ น้ำไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดข่าวสารกันอย่างแน่นอน ติดตามเราได้ทั้งทาง True Vision ช่อง True Insight และช่อง True Movie Hits และก็อีกช่องทางหนึ่งกับ True for You และ True ไอ ดี ค่ะ สำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงอีกแล้วนะคะ น้ำและทีมงานทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Coming soon.